สิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกว่า Wamp มันชัดมากๆก็คือเรื่องของ community คนที่เข้ามาแล้วเขากลับมาอีกครั้ง มีเรื่องราวที่ประทับใจก็คือคนที่เขามาร่วมกิจกรรมแนวสำรวจตัวเองเนี่ยเพราะเขาชอบด้านนี้อยู่แล้วเนาะแล้วเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างเขาก็กลับมาด้วยเวิร์กช็อปมากมายแล้วก็เป็น maker ที่ทำงานกันมาอย่างยาวนานน่ะค่ะ ค่ะชื่อพันธุ์นะคะก็เป็น Co-founder ของ Wamp Co Crafting Space ค่ะเราก็เป็นพื้นที่ที่ให้เหล่านักสร้างสรรค์นะคะมาจัดกิจกรรมจัดเวิร์กช็อปเพื่อ showcase ทักษะที่เขามีแล้วก็ให้กลุ่มคนที่ชอบหาทำชอบหาอะไรทำชอบศิลปะชอบงานคราฟต์อะไรเงี้ยค่ะเข้ามาค้นหาตัวเองผ่านการทำกิจกรรมเหล่านี้แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่เราทำก็คือทำ organize workshop ให้กับอิเวนต์ต่างๆด้วยค่ะตัวอย่างกิจกรรมเวิร์กช็อปที่ทาง Wamp จัดนะคะก็มีงานแนวคราฟต์ก็จะมีนำปักผ้าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ศิลปะก็จะเป็นการวาดรูปการ painting ก็เปลี่ยนธีมไปเรื่อยๆมีทั้งสีอะคริลิกสี gouache อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็มีทำจิวเวลรี่ด้วยก็คือสอนทักษะการทำจิวเวลรี่มีวิธีการเรซินหรือว่าจะทำด้วยการดัดลวดอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แนวจิตวิทยาด้วยก็คือสำรวจตัวเองอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็เป็นคลับที่มารวมตัวกันแล้วก็พูดคุยถึงสิ่งที่เขาสนใจแล้วก็เปลี่ยน topic ไปเรื่อยๆ แรงบันดาลใจก็มาจากตอนสมัยเรียนที่พันทำงานอาสาด้วยค่ะ เหมือนเราอยู่รอบล้อมไปด้วยสังคมที่เขาแบบมีความคิดคล้ายๆกันแบบ like minded people แล้วมันก็ทำให้เราได้รับแรงบันดาลใจเยอะรู้สึกถูก support เลยแบบเนี้ยค่ะแล้วก็อีกอย่างก็คือมี pain point ที่เราเห็นของเพื่อนๆที่เขาเป็นศิลปินหรือว่าเป็นคนที่เขามีไอเดียแต่ว่าเขายังขาดพื้นที่ตรงนี้หรือว่าขาด support ด้านอื่นๆไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการโพรโมตหรือว่าอะไรแบบเนี้ยก็เลยอยากทำ space ตรงนี้เพื่อ support เขาในด้านนั้นแล้วก็อยากให้เป็น space ที่คนมารวมตัวกันที่เขาชอบอะไรเหมือนกันมาเจอกันเงี้ยค่ะ ประสบการณ์ก่อนที่จะมาทำ Wamp นะคะพันก็เป็นคนที่ชอบทำงานคราฟต์ตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้วจริงๆจะชอบวาดรูปตอนเด็กๆชอบวาดรูปเป็นพิเศษก็เลยเลือกเรียนออกแบบด้วยอะไรเงี้ยค่ะออกแบบอุตสาหกรรมแล้วก็ทำ project เกี่ยวกับเรื่องงานคราฟต์แต่ว่าประสบการณ์ทำ space อย่างเงี้ยค่ะไม่เคยมีมาก่อนก็คือเป็นเรื่องของการทำอะไรเล็กๆมากกว่าแบบออกแบบกราฟิกหรือว่าออกแบบบริการเป็น project สมัยเรียนอะไรเงี้ยค่ะอุปสรรคช่วงแรกๆก็เยอะเหมือนกันค่ะตั้งแต่ตอนเริ่มเช่าตึกเลยแล้วก็มันต้องทำพวกก่อสร้างนะคุยกับช่างแล้วมันก็เป็นเรื่องที่เราไม่ถนัดยากตั้งแต่ตอนนั้นที่แบบว่าเฮ้ยต้องซื้ออะไรบ้างต้องใช้อะไรบ้างแล้วติดต่อช่างยังไงช่างฝ้าช่างน้ำช่างไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ช่วงแรกๆก็จะเป็นเรื่องนี้แล้วก็พอเริ่มสร้างแบรนด์ขึ้นมาก็จะเป็นความยากในการหาคนมาที่ร้านมาสอนด้วยอะค่ะเพราะว่าเราก็อยากให้ space กับ maker ที่เขามีไอเดียอยากสอนไม่ได้อยากจะสอนเองเป็นหลักอะเนาะมันก็คือเหมือนเราต้องเรียนรู้ทุกอย่างใหม่หมดเลยระบบต้องเป็นยังไงแล้วก็เราต้องใช้ทีมกี่คนต่อการสอนแบบนี้อะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เรื่องของการตั้งราคาด้วยก็ยากเหมือนกันพอเริ่มช่วงที่แบบเออคนเริ่มรู้จักแล้วแล้วก็เริ่มมี opportunity มี โอกาสอื่นๆเพิ่มมากขึ้นน่ะค่ะอย่างเช่นทำให้กับ corporate หรือว่าพวกบริษัทต่างๆเนี่ยสเกลมันก็ up จากปกติที่ร้านเป็นสอน6คนอันนี้เป็น40คนหรือว่าบางทีเป็น100คนแบบเนี้ยค่ะก็ช่วงแรกๆอะพันพยายามหา maker ที่เขาเป็นสายเยียวยาจิตใจหรือว่า heal ใจอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่ามันรู้สึกช่วงนั้นแบบคน down ๆเยอะคนรอบตัวเราก็รู้สึกว่าเอออยากจะมีกิจกรรม heal ใจในร้านบ้างประมาณเนี้ยค่ะช่วงแรกๆก็มีเริ่มจากการเป็นแนวดนตรีเข้ามาดนตรีบำบัดอะค่ะเขาติดต่อเข้ามาด้วยแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยสนใจมากๆเลยแล้วก็พี่นักดนตรีบำบัดก็น่ารักมากๆเขาก็ create กิจกรรมแนว heal ใจที่ใช้ดนตรีออกมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นกลุ่มก็ใช้ศิลปะร่วมด้วยคือเป็นการทำ collage แล้วก็ฟังเพลงไปด้วยค่ะเป็น Refocus with Music and Collage หลังจากนั้นพี่นักดนตรีบำบัดเขาก็มีนักจิตวิทยาคลินิกที่รู้จักกันใช่ค่ะก็ชวนกันมาทำมากขึ้นก็จะเป็นแนวที่สำรวจตัวเองผ่านการใช้ศิลปะเหมือนกันค่ะก็เป็นนักจิตวิทยาคลินิกเป็นคนมาจัดแต่ว่ามันก็จะไม่ใช่แนวบำบัดๆเนาะมันจะเป็นเหมือนกิจกรรมกลุ่มที่มาแลกเปลี่ยนคุยกันแล้วก็สะท้อนตัวเองในกลุ่มค่ะมีเรื่องราวที่ประทับใจก็คือคนที่เขามาร่วมกิจกรรมแนวสำรวจตัวเองเนี่ยเพราะเขาชอบด้านนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วเขาก็ได้รับแรงบันดาลใจอะไรบางอย่างแล้วเขาก็มีไอเดียเขาก็มาพูดคุยกับเราในตอนนั้นน่ะเราก็รู้สึกว่าเออมันน่าสนใจมากๆเลยแล้วก็ boost อย่างเงี้ยเขาก็กลับมาด้วยเวิร์กช็อปมากมายแล้วก็เป็น maker ที่ทำงานกันมาอย่างยาวนานนะคะซึ่งมันเริ่มต้นจากการที่เขาได้มาเข้าร่วมก่อนแล้วเขาก็เกิดอะไรบางอย่างเกิดขึ้นแบบเนี้ยค่ะ นอกจากกิจกรรมเวิร์กช็อปอะก็เป็นพวกวงคุยหรือว่าวงเล่นบอร์ดเกมที่เป็นกิจกรรมไม่จริงจังมากแต่ว่าเราเน้นให้คนมาเจอกันแล้วก็มาอยู่ใน space ให้ space มันเกิดการเคลื่อนไหวอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็เหมือนมีน้องนักศึกษาที่เขามาจอยอะแล้วเขาก็บอกว่าช่วงนั้นเขากำลัง down ๆแต่ว่าพอเขามาเจอกลุ่ม commu เนี่ย commu เล่นบอร์ดเกมอะเขาก็ดีขึ้นก็เป็นสิ่งที่พันประทับใจค่ะตอนที่เริ่มต้นทำอะพันก็ไม่ได้เหมือนวาง direction ของแบรนด์อย่างจริงจังด้วยเหมือนเราเป็นคนที่แบบว่าชอบทำไปแล้วก็ดูไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะว่ามันเป็นยังไงก็รู้สึกว่าตั้งแต่ทำมาก็เริ่มค้นพบเหมือนกันว่าเรามี community ที่สร้างขึ้นมาอะค่ะซึ่งเป็นสิ่งหนึ่งเลยที่รู้สึกว่า WAMP มันชัดมากๆก็คือเรื่องของ community คนที่เข้ามาแล้วเขากลับมาอีกครั้งเรื่องของกิจกรรมที่เป็นแนวชมรมที่เขาได้มาเจอกันแล้วเขาก็รู้สึกว่ามีความสัมพันธ์ใน space นี้เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะ ตั้งแต่ทำธุรกิจมาเครื่องมือที่พันใช้ในการจัดการนะคะก็ถ้าเกิดเรื่อง Social Media ก็ใช้ Instagram แล้วก็ใช้เฟซบุ๊กแล้วก็ถ้าคุยกับลูกค้าก็ใช้ LINE ค่ะ LINE OA Official Account แล้วก็ทางด้านบัญชีตอนแรกก็ใช้ Google Sheets กรอกเองทำอะไรเองประมาณเนี้ยค่ะความยากตอนใช้ Google Sheets นะคะก็คือด้วยความที่เรียนออกแบบมาด้วยก็ไม่ได้ถนัดทางด้านเลขเลยรวมถึง coding หรือว่า formula ต่างๆอะค่ะก็ยากแบบทำไม่เป็นอะ ต้องแบบ search Google เอาว่ามันต้องประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะก็พอจดเป็นห้างหุ้นส่วนอะค่ะก็รู้ว่ามันจะต้องทำบัญชีแล้วเพราะเราจะต้องจ้างนักบัญชีมา audit อะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องหาอะไรที่มันเป็นเอกสารที่มัน track ได้จริงๆอะค่ะก็เลยเริ่มใช้ FlowAccount แล้วก็รู้สึกว่าไม่อยากจะทำ format ขึ้นมาเองผ่านทาง Google Sheets เพราะเราก็ทำไม่เป็นด้วยแต่ถ้าทำใน Canva ที่มันมี template อะก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ว่ามันอาจจะ track ไม่ได้ไม่ได้มีอะไรมารวมเลขให้เราอย่างเงี้ยค่ะก็เลยใช้ FlowAccount เพราะว่ามันตั้งแต่ใบเสนอราคาแล้วก็กดไปใบวางบิลแล้วก็ทำใบเสร็จอย่างเงี้ยค่ะรู้สึกว่ามันครบจบดี ข้อดีของ FlowAccount ที่พันใช้แล้วชอบมากๆก็คือใช้งานง่ายแล้วก็ไม่ต้องพยายามหาว่าจะต้องกดตรงไหนอะเหมือนมันรู้ว่าเราจะต้องทำอะไรต่อด้วยตัวเว็บไซต์ที่ออกแบบมาแบบเนี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่ามันครบสิ่งที่ต้องมีในเว็บไซต์เดียวโดยที่เราไม่ต้องไป subscribe service อื่นเพิ่มเติมปกติพันใช้ทั้งในเว็บไซต์แล้วก็ใน mobile app เนาะคือใน mobile app อะคือเหมือนตอนนั้นดาวน์โหลดมาเพราะว่ามีลูกค้าที่ต้องการใบเสนอราคาแบบเร่งด่วนก็เลยต้องทำให้ตอนนั้นเลยก็เลยพิมพ์ข้อมูลในแอปแล้วก็ส่งอีเมลให้เขาเลยค่ะชอบที่มันก็เออสะดวกดีในสถานการณ์เร่งด่วนค่ะตอนเนี้ย เส้นทางการเติบโตก็รู้สึกว่าอยากมอง WAMP เป็นเหมือน Hub มากกว่าเป็น Organizer ว่าจริงๆเราสามารถอยู่ได้ทุกที่เลยว่าเราสามารถเอางานคราฟต์ศิลปะหรือว่ากลุ่ม maker ที่เราทำงานด้วยอะค่ะให้เขาไปอยู่ในทุกๆที่ที่เขาอยากได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็มองทางด้านการทำ product ด้วยเป็น craft kit อยากให้คนเข้าถึงงานคราฟต์มากขึ้นเพราะว่า ก็มีลูกค้าบางคนเขาอยู่ต่างจังหวัดอะเขาก็สนใจเวิร์กช็อปอันนี้มากๆเลยแต่ว่าเขาไม่สามารถมาจอยได้เขาก็อยากได้แบบเฮ้ยมีสอนออนไลน์หรือเปล่าหรือว่าส่งเป็น craft kit ไปได้ไหมอย่างเงี้ยค่ะชุดงานคราฟต์ ก็ฝากติดตาม IG Wamp Co นะคะ wamp.co ค่ะก็สามารถมาดูกิจกรรมต่างๆทางหน้า IG ได้เลยแล้วก็ถ้าสนใจก็ติดต่อทาง LINE แอดได้ค่ะทั้ง Maker ที่มีไอเดียหรือว่าคนที่อยากหาทำชอบทำงานคราฟต์ก็ยินดีต้อนรับค่ะ